นี่นะคะจะทำวุ้นแฟนซีนะคะ นี่ใครเคยกินบ้าง
จะติดโล
จะมาที่แกงก็ดังยังไงก็อยู่ได้
โอ้สีแจ่มมากเลย
สวัสดีค่ะครูวรรณนะคะ จากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ วันนี้ครูวรรณจะเดินทางไป ฝึกอบรมนะคะ การทำอาหาร ที่ห้องประชุม อบต.ดอนยายหนูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าอาหารที่ครูวรรณจะทำในวันนี้คืออะไรค่ะ ไปค่ะ ขับรถมาไม่ไกลนะคะ ก็ถึงอบต.แล้วค่ะ ด้านหน้ามีคนอยู่เพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าการอบรมครั้งนี้มีคนประชาชนมาไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนค่ะ นักเรียนที่อยู่ใกล้ๆอบต.นะคะ มีอยู่3โรงเรียนค่ะ มาทั้งหมด3โรงเรียนเลยนะคะ เป็นนักเรียนชั้นป.5 ป.6 แล้วก็มีโรงเรียน ดอนยายหนูมีมัธยมมาด้วยค่ะ เด็กๆก็มาพร้อมในห้องประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเตรียมเริ่มฝึกอบรมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นพิธีกร ก็แนะนำวิทยากรที่จะมาฝึกอบรมในวันนี้นะคะ และก็ขั้นตอนในการฝึกอบรมด้วยค่ะ ให้นักเรียนทั้งหมดทราบค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม ฝึกการทำขนมนะคะ วันนี้เราจะทำขนม วุ้นแฟนซีค่ะ ตอนนี้ก็ให้ครูผู้ควบคุมนักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มย่อยนะคะ กลุ่มละประมาณ10คนค่ะ เพื่อฝึกปฏิบัติการทำขนมในครั้งนี้นะคะ
จะติด
หลังจากนั้นก็ให้ตัวแทนกลุ่มนะคะ ออกไป จุดเตาถ่านค่ะ ในครั้งนี้เรามีเตาถ่านไม่เยอะนะคะ มีอยู่เพียง 4-5 เตาค่ะ หลังจากจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทยอยค่ะ ต้มน้ำวุ้นกันนะคะ หลังจากนั้นตัวแทนกลุ่มก็จะมารับวัตถุดิบในการ ทำวุ้นแฟนซีในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีผงวุ้นค่ะ น้ำตาลทรายและก็เกลือค่ะ พร้อมทั้งอุปกรณ์ในการ ทำวุ้นนะคะ ก็คือพิมพ์แล้วก็ ถ้วยขนมค่ะ ออกมารับค่ะ หลังจากนั้นพิธีกรก็จะแนะนำ ขั้นตอนในการทำวุ้นแฟนซีนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะละลายผงวุ้นค่ะกับน้ำให้ละลายให้ เรียบร้อยก่อนนะคะ ต้องคนให้ละลายก่อนค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามปริมาณที่เขากำหนดไว้นะคะ ครั้งนี้เราใช้วุ้น1ซองค่ะ น้ำตาลทราย1กิโลค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าไม่หวานค่อยเติม เพิ่มลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่เกลือป่นลงไปเพียงเล็กน้อยค่ะ เราจะใช้เกลือป่นประมาณ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะใส่กะทิกล่องลงไป1กล่องค่ะ เมื่อละลายเรียบร้อยแล้วจะนำไปต้มนะคะ ตอนนี้ก็นำวัตถุดิบที่ผสมเรียบร้อยแล้วไปต้ม บนเตาถ่านนะคะ เมื่อเดือดแล้ว เราจะมาใส่พิมพ์กันค่ะ ก่อนที่เราจะเทส่วนผสมลงบนพิมพ์นะคะ ก็ถึงเวลาพักเบรกก่อนค่ะ ก็ให้นักเรียนไปรับประทานอาหารเบรกก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำกันต่อค่ะ เมื่อวุ้นเดือดแล้วนะคะ เราก็จะยกลงค่ะ แล้วจะตักแบ่งใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วยโดยเลือกดูว่าเราจะใช้ วุ้นสีอะไรนะคะ ก็นำไปผสมกับสีค่ะ สีที่ใช้ในครั้งนี้เราจะใช้ร่วมกันนะคะ เลยต้องไปขอจากวิทยากรค่ะ ให้วิทยากรแบ่งให้นะคะ เมื่อได้สีตามต้องการแล้วนะคะ เราก็นำสีที่ผสม มาหยอดลงในพิมพ์นะคะ จะใช้สีเดียวหรือสลับสีก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็รอให้มันเซ็ตตัวนะคะ ขณะที่รอให้มันเซ็ตตัวก็ไปเดินดู นักเรียนกลุ่มอื่นๆนะคะ ในการ หยอดพิมพ์ค่ะ ว่าเขาจะหยอดกันแบบไหนนะคะ พิมพ์ไม่เพียงพอนะคะ เราจึงต้องใส่ถ้วยด้วยค่ะ อันนี้แกะออกจากพิมพ์แล้วนะคะ ได้รูปแบบสีสันสวยงามเลยค่ะ ตามชื่อว่าวุ้นแฟนซีเลยค่ะ เราจะไปเดินดูผลงานของนักเรียนกลุ่มอื่นๆนะคะ ว่ารูปร่างหน้าตาที่ทำออกมาสวยงามเพียงใดนะคะ กลุ่มนี้ทำสวยมากเลยค่ะ เอาพิมพ์ใส่ในถ้วยด้วยนะคะ เป็นจินตนาการของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะทำได้ออกมาสวยงามเลยค่ะ การอบรมครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ
โอเคแล้ว นะคะก็เดี๋ยวโครงการต่อไปก็อาจจะขอความร่วมมือจาก คุณครูจากโรงเรียนอีกนะคะ ถ้ามีโครงการอบรมอะไรนะคะ ก็วันนี้ก็จะขอปิดการฝึกอบรมแล้วก็จะให้เด็กนักเรียนทุกคนตั้งแถวแล้วก็ไปรับเด็กด้านหลังแล้วก็กลับโรงเรียนได้ค่ะ
ก็เสร็จสิ้นภารกิจการอบรมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ครูวรรณก็ขอจบคลิปวิดีโอ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย